ใครแน่จะได้ลาบมาให้กินเนาะ สบายดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งแม่แปกินข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ำถั่วเงิน
อิ่มอยู่บ่ส่ำนะ
โอ้ย ก็อิ่มเลย
อิ่มแล้ว
คนในการนอน โอ้ย ให้มันมาแห้งก่อนพอ
โอ้ย บาดนี้พ่อเฒ่าเอ้ย มันก็บ่อยากห่วงปานใดแหละ อันมันมีผ้าต่างกวมหอบเลยทางนอกก็ดี มันก็ทรงอบอุ่นเลยเด้ เออ พี่น้อง
สบายดี
ดาวนี่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ข้าวนำกันเด้อ
ทั้งฝนทั้งลมมาเลยยายแป ทั้งฝนทั้งลม เออ อยู่
อย่ามันนะ
แซ่บอยู่บ่พ่อเฒ่า แซ่บอยู่ บ่ได้กินลาบกินก้อยแต่เฮิงไง กินสองเฒ่า ลูกชายขึ้นนอนเทิง โอ้ ยาจะบ่นี่ยายนี่ ฮอดแล้วบ่ 2 โลนี่
2 โลปลาย ว่าสิซอยทำอื่นบ่คือมื้อละ
ยาเมาพี่น้อง มันก็บ่ได้หน่อยได้พี่น้อง หลายเติบอยู่ซกเหล็กกะ ถ้าท่านสิเจอหยังมื้อตอนมื้อแลงนี่ สิเจอหยังกันบ่มีซกเหล็ก ตำบักถั่ว
นะ เอา
<laughs> จำจนนอนเป็นวิน
ยังกับหัวแดงปาดลาด บ่ได้กินดู
ใช่ไหม
เอาในใช้ 100
จักได้ยินแต่ว่าจนบ่พอกันว่าจ้ะ ได้ซี้น 100 มาก็พอดีซกเหล็กเบิด แล้วก็ต้มยังเหลือกระดูกสามอัน บอกอีแม่ไว้ผักแกงใส่ขี้เหล็กมื้ออื่นว่ะ เอามาแต่บ้านน้อย เออ นี่สิได้หดหมากสาลีบัดนี้
มันตกกันเรื่องใหม่ ฮะ
หมู่เขาจะมันหมากบักไง
เฮ้ย หมากหมู่อะไร
นี่ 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 เบิกกระติกนี่ 30 พัน
หมากหมู่รุ่นนั้น 2,200 ได้เหรอ
โอ้ย หมาก
อย่าว่าหมากหมู่รุ่นกระป๋อง 1,200 1,300 รุ่นเดียวกับของซุมเฮาค่ะ เขาลงนำหลังเฮา รุ่นก่อนลงพร้อมกันกับซุมเฮาน่ะก็เขาก็ตายคือกัน
เขาลงมาช่วงเลยนะ
มันคุ้มละหมากบ่อยากคุ้มละต้นคุ้มละหมากนะ
คุ้มละซองก็มีกองลอกหลอนอยู่ นี่มีแต่รุ่นนี่ มีแต่ซ้ำนี่เลยนี่กระติกนี่โลดนี่
โอ้ยมันงามถึงผมมันงาม
โอ้ยสมาสะมาสะออนเฮาห้องอยู่อกโอก
ดินมันดี
อืม
นี่มันดีโหมันใหญ่เลย
หึ
ดินดากมา
ดินแนวนี้มันบ่ได้แนวนี้นะพุดน้ำแจบมับเนี่ย
ดินดากเขาเลยไปเห็ดแล้วตะกี้เนาะหน้าทงนะนะ
ดินดากว่าดินทรายดินทรายว่าดินดากจักดินจังได้จังสิดี
ใช่แม่น
มันทรายอหลีบ่นี่นะ
อืม
มันบ่มีหยังปนเนาะ
อืม
ดินดากถ้าได้ไปเห็ดเขาแห้งปีหนึ่ง
คันดินดินดากแหละคักบ่มันต้องคือดินหน้าเฮาบ่หรือจังได
เออดินคือแนวนั้นแหละ
ดินดาก
พดดินพดน้ำบ่อยู่นี่ถือว่างามแหละ
อันนี้บัดอมก็อมเนาะ
อืม
อมผัดเหี่ยว อมน้ำหังยังเหี่ยวเฮาก็เงิด เห็นบ่มักสลีหั่นน่ะขวัดลงไปยังสุ่มไปเป็นยังจังเหี่ยว
มันครับมันอันทางเทิงมันบัดบ่โต่งลงถ้าบัดโน้นโต่งลงบาดนี่มันเขาบัดแน่ว่าต้นไม้บังกับปานนั้นเนาะ
ของเขาเจ้านะมีแต่หน่วยใหญ่ๆนั่นนะเขาเจ้าสิได้อยู่หลายอยู่ปะเฒ่าเอ้ยอือเฮานะพี่น้องคันปลูกนะปีหน้าน่ะสิปลูกบ่หลายค่ะพี่น้องบ่หวังหยกหวังหยิกล่ะพี่น้องหลาบสิปลูกพอได้คำได้ขาย
หลายบ่เขาปลูกน่ะ
3-4 พันพอสิปลูกจักซองไห้ก็สิพ่อพี่น้องเอ้ยซองไห้ใหญ่อยู่บ้านค่ะคือสิมาคุลูกโคโลอยู่
เพราะมันมีเตาเพื่องของเขาบ่
มีหั่นแหละ
น่ะเฮาบ่มีเตาเพื่อง
อ้าวมีกระเบื้อง
เขาจะพุนเอาพี่นานี่สิบ่ได้ขุดดอก
พัดเนี่ยก็กินหัวก็ลุ่มมัน
สิหาเงินซื้อแนวพุนเอา1,000 กว่าบาทเท่านะพุนคุ้มมันน่ะ
อืมเครื่องมุนน่ะบ่
อืม
เครื่องควบคุมน่ะ
อืมเฮ็ดนั่นนี่บ่ไหวแพ้แห้งเจะคล้าของก็อยากตาย
เขาพุ้นเอาบ่เป็นผงเนาะ
เป็นผงหั่นแหละ แถมเหลิกอีก ของเขาเผื่อขึ้นวิทย์คุ้มแล้วจนพอตอน
เป็นเครื่องคือยุบดิ
ใหญ่อะลิหมักหมูน่ะใหญ่ใหญ่แห้งเรือเมาเมาก้องกุนพูนอยู่ มีแต่หมักหมูใบน่ะก็เคี้ยวอุ้มทุ่มอยู่มันสิคือของซุมเฮา
แบบแล้วพอยพอสิเฮ็ดพี่น้องเทือนน่ะ
อืม
หากสิบ่ซ้ำของเขาดอกพ่อเฒ่าเฮาว่ะก่อไม้นะเฮาเคยไปกิดปิดของหญ้าอีกิก็ยังบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้อืมเนาะเฮ้ยไปปิดของหญ้าอีกิไปปิดซอยหญ้าอีกิก็ยังบ่ได้ใหญ่ปานนี้เนาะ บ่ได้ใหญ่ปานนี้ อันนี้มันใหญ่อีหลีแม่พ่อเฒ่า เฮาบ่เคยเห็นหมากโมสิใหญ่สิงามปานนี้
เขาลงนะ ลงนำหลังนี่ พร้อมบักโพดเฮานี่ ถามมันแล้วสิเมือเบี้ยยาอันเด้ เขายังปลูกบักโมอยู่แล้วล่ะ เขายังเหน็บอยู่แล้วว่ะ นี่แก่ตัวนี้ อันบักขมวนมาอันเด้ ช่วงนั้นน่ะ ช่วงบักโมเฮากูดน่ะ
อิ่มแล้วเฒ่า นั่นแหละ นั่นแหละ ยายแปของเขาจะงามนะ เฮาปีหน้าเนี่ยจังว่าใหม่
อันบักโมเฮากูดแล้วแล้ว เขาหากะลง นี่นะ อันเนี่ยป้าพรมนะ เมือแล้วว่ะ สิเมือเบี้ยยาแล้วว่ะ
อันพี่น้องถามว่าของเขา ของอันพี่เขาคือบ่มีอันคนลักว่าซั่น เขาเจ้าก็นอนเฝ้าคือกันพี่น้อง
เขาอยู่ เขาก็ไปของกันใช่ไหม
เออ เขาเจ้าผัดอันเบิดของกัน เฮาผัด
เขาไปของกัน
โอ้ย เว้าหลายซะใส่ก็กินบ่เว้าซะพี่น้อง <laughs> มันก็ฮู้ฮอดคนเอาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย มันหักบ่อยากเว้า
เนี่ยเศร้าละบาด
บ่อยากเว้าปวกว่าแจ้งซะซื่อๆ แซ่บบ่ยาย หึ
เออ แล้วคำเขาใหญ่ดอกนะ
โอ้ย ย่านเมียบ่อิ่ม ถอยยาวๆ ที่จริงของมักเด้อหั่น
เพิ่นบ่อิ่มก็เลยถอยให้เพิ่นซะก่อน
เจ้าก็แพงยายแปรอยู่บ่พ่อเฒ่า
แพงเพิ่นแล้ว
ไปเถิด ไปอาบน้ำบ่
บ่แพงว่าสิไปกินอยู่บ่พอดีว่า
มาได้แล้ว
ยังบ่อิ่ม
<laughs> พักแน่
ฮะ
เวลาปัญหายังเมื่อลุยๆ แพงว่าซั่น เห็นบ่ ป้าให้กินยันบ่อิ่ม
ของเพิ่นกินข้าวอะ นึ่งข้าวอะ
อาจารย์เฮาว่าเราคือสิบ่ถอย ของมักเราซ้ำ แค่นี้แต่กินข้าวแซ่บนี่แหละ แม่ยายแปรกับพี่น้องเอ้ย บ่ มีเหื่อมีแฮงแล้วก็ยังกินข้าวแซ่บ
มื้อนี้ไล่ๆ งัวติดไปฮอดเฮือนแล้วมื้อนี้
เฮือนไผ
เฮือนนี่ใหญ่ขัน
เจ้าคือโพดไหล อย่าไหลโพดไหลโพละยาย เขาสิหายหัวเจ้าแหละ โพดยายแปร ไหลก็ไหลโพด อย่าไปไหลโพดปานนั้น เขาสิหายหัวล่ะเนาะ
สิไปไล่โฮงเงิน
ไล่ก็ไล่โตมันเถอะ
ยามมันยามดำนาให้ได้เนาะ
เออ อันนี้ยามแล้ง ยามเขาปล่อยงัว
เงินเขาชาติได้ ยามนี้เขาปล่อย
เขาสิถามมึงเพิ่นเป็นบ้าบ่ มาไล่หยังกะดกกะดอทั้งงัวกู เพิ่นสิว่า ยามนี้นะพี่น้อง เขาเจ้าปล่อยมากินของเฮาน่ะ เขาเจ้าบ่ได้ผิดได้พี่น้อง กินจนเบิดสวนนี่ เฮาก็เอาโทษเอาหนี้นำไผบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ายามปล่อย ทุกคนเนาะ ปล่อยเบิดทุกบ้านพี่น้อง ทุกบ้านทุกเมือง ยามนี้นะ ปล่อยเบิดพี่น้อง คันถ้าไผปลูกไผหยังก็ต้องระวังเอา เพราะว่ายามนี้นะเป็นสิทธิ์ของงัว คือปล่อยอิสระของมัน คันยามดำไฮ่ดำนาเลย ยามคนเลี้ยงอันนั้นนะ ยามคนเลี้ยงคนเบิ่ง คันงัวเฮาไปกินของเขานะ ผิดบักใหญ่โลดพี่น้อง เสียเงิน กินอิหยังไผก็เสียเงิน
บ่คุ้ม
กินเครื่องปลูกของฝังไผก็เสียเงิน เห็นบ่ ของเฮามันก็เคยถืกมาเทื่อหนึ่งอะเด้ ก็เสียเงินพี่น้องเอ้ย คันยามนี้เก้ย กินจนเบิดเป็นถุงก็บ่ได้เสียแล้วพี่น้องเอ้ย ของยามปล่อยเขาเจ้าก็ว่าแล้ว
เออ แล้วลงนั่นแหละ พร้อมกันกับบักอันโพดเท่านี้
ถูกต้อง
บักโพดเท่านี้ได้ตัวเลือกหมดนี่นะ
แม่นแม่น
มันก็พร้อมกันกับบักโพดเท่าเนาะ เขาก็ เขาถามแล้ว แล้วว่ายังเด็กน้อยยังลงอยู่
พ่อเฒ่าเอ้ย อันเป็นอันย่านฝนตกแฮงแล้วจะไปไม้เบ้าไว้ให้เฮาหน่อยเด้อ แป้นตอกไม้เสียบแม่แน่ เถื่อฝน
ปล่อยไว้ก็ได้
เถื่อฝนตกมาแฮงแล้วเฮาย่านเฮาลืม เบิดพี่น้องเอ้ย เบิดในได้แซ่บให้ได้ซะนะ
<laughs>
เข้าไปก็อุ่นชุ่ยๆแล้วเนาะนี่พ่อเฒ่า
อุ่น
นอนกลางคืนคันมันบ่ลมนี่เจ้าฮ้อนผู้ประจัง
นี่เปิดแอร์ห้างนี่แน่
เปิดแอร์เลยบ่
โอ้ย ตัวเลย
โอ้โธ่ มีแอร์อีกเนาะ ไปเฮ้ย โกโฮมปะ ฝนสิตกเลยปะ เมือก่อนไปเฒ่า
เออ โอ้ย ฝนตกมาหยิบมาหยับ เอาละแม่พ่อมึง